สวัส
ดีจ้า
ดีจ้า วันนี้เรามาวิ่งหนีโกโกวาใช่ไหมซัมเมอร์
ใช่แล้ว
วันนี้เราจะมาเล่นใน map วิ่งหนีโกโกวากันนะครับทุกคน
โอเค
นี่ไงช่วยแบบไหนอ่ะ อ๋ออะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาเป็นอะไร เฮ้ย อะไรอ่ะ อ้าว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  เมื่อกี้เป็นอะไรอ่ะเนี่ย
พ่อ
เกมกำลังจะมาแล้ว ระวังนะ ระวังนะผู้คุมมา ระวังอยู่เฉย
อืม
ระวังโดนผู้คุมยิง
โอ้ยหนูก็เต้นอยู่เนี่ย
<laughs> เหรอ
หนูเต้นอยู่
อ๋อเต้นไปเลยเหรอ
เต้นเต้น เต้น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 
ระวังด้วยนะ ระวังด้วยนะ
พ่อคนนั้นเขาก็เต้นตามหนูอ่ะ
เหรอ
เต้นเต้นเต้น
ระวังนะครับทุกคน
เต้นเต้นเต้น
ก็คือแบบนี้มันช่วยกันได้ใช่ไหม
ใช่แล้วอ่ะ
ซัมเมอร์บอกว่ามันช่วยกันได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่ามันช่วยยังไงนะ
ก็ก็หนูบอกตั้งนานแล้วนี่นะ
ก็นั่นแหละเนี่ย คือมันช่วยกันได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันช่วยกันยังไงนะครับทุกคน
ถ้า หรือว่าอยู่นิ่งๆฮะ
ถ้าใครโดนยิงอ่ะ แล้วก็คือเราช่วยกันได้ ใช่ไหม
เออ ก็คือ
อืม
ถ้ามีคนยิงเยอะๆล่ะ
อ่า
เฮ้ยก็ช่วยกันหมดเลย
เออ
อย่าขยับอย่าขยับ
อย่าขยับ อย่าขยับ
อย่าขยับนะ
เดี๋ยวโดนยิงนะ เดี๋ยวโดนยิง
เออเออหนูเคยโดน
ทำไมน่ากลัวจังอ่ะคนเนี้ย
คนไหนอ่ะ
เสื้อดำเมื่อกี้นั่นแหละ
เออ แต่หนูไม่กลัว
เหรอ
เพราะ
นี่ไง
เพราะ
อ่ะ เขาบอกว่าไปเลย
คนนี้เขาคือหัวหน้า
ใช่ไหม
หัวหน้าของผู้คุม
หัวหน้าของผู้คุม
เข้าไป
ไปกันเลย
เดี๋ยวรอบ
เฮ้ย ไป มาครับทุกคนครับมาแล้วครับ
สวัสดี ไปเลย
ไหนล่ะ
อะไรอ่ะ
นี่เราอยู่ในห้องอ่ะ
ห้องอะไรน่ะ
ห้องเก็บตัว
คือห้องเก็บตัวเหรอ
ทุกคนพร้อมไหมหรือยั
ไป พร้อมแล้ว
ง พร้อมแล้วไปเลย
ไปเล
เข้าห้องเข้าห้องตรงนี้
ย
ตรงนี้ ตรงนี้ ระวังนะครับทุกคน
พ่อเลยถ้าพ่อโดนยิงอ่ะ
หนูก็มาช่วยพ่อดิ
เออก็ได้
ใช่ไหมล่ะ มาแล้วครับ มาแล้ว
ไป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 
ยังไง ไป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  เปิดประตู
พ่อ
จ๋า
ถ้าเวลาหมดแล้วก็โดนยิง
ใช่ไหม
อืม น่าเห็น
ไอ้ซัมเมอร์อยู่ไหน
ก็เห็นเวลานั้นน่ะก็เห็นเวลาไหม
เก็บเก็บ เก็บ
เห็นเวลาไหม
อะไร ซัมเมอร์อยู่ไหน
หนูอยู่เนี่ย
อยู่ไหนอ่ะ
หนูหนูอยู่นี่
อยู่ไหน
อยู่ข้างล่าง
อยู่นี่เหรอ
เนี่ย
ไหนอะ
อยู่ข้างหลัง
โอเคไป
ไปไปไป
เฮ้ยระวังเฮ้ยเพื่อนโดนยิง เฮ้ย ช่วยเพื่อน นี่ไงช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนโอเค
เพราะมันมีคนมาช่วยก่อน
โอเค โอ้ยเพื่อนโดนยิง โอ้โหโดนยิงเยอะเลยพ่อช่วยเพื่อนก่อน โอเคเฮ้ยนี่ไง นี่นะครับทุกคนเราจะต้องช่วยเพื่อนนะถ้าเพื่อนโดนยิงนะใช่ไหมซัมเมอร์
อืม
ก็คือเราต้องช่วยเพื่อนแล้วก็เอ้ยแล้วเราก็ไปด้วยกัน ซัมเมอร์ระวังนะซัมเมอร์ตามหลังมา นี่นะซัมเมอร์ มาการีอะไรอะเพื่อนบอกอะไรไม่รู้ ไปซัมเมอร์มา ซัมเมอร์ระวังนะซัมเมอร์นะนี่ไงซัมเมอร์ นี่นะครับเราต้องช่วยเพื่อน เอ้ยเพื่อนโดนยิงซัมเมอร์ คนนี้โดนยิงอ่ะ นี่นี่ซัมเมอร์คนนี้โดนยิง ระวังนะลูกโอ้ยโดนเต็มเต็ม โดนเต็มเต็มอ่ะ เออซัมเมอร์ก็ช่วยเพื่อนคนนั้นแล้วครับทุกคน มาตามมา ระวังนะระวังนะ มาซัมเมอร์วิ่งเร็วจังอ่ะ นี่นะซัมเมอร์นะนี่ซัมเมอร์ก็ช่วยเพื่อนครับ เราต้องผ่านไปให้ได้ ระวังระวัง <laughs> ดูเลือดเพื่อนออกซัมเมอร์
หินดู
ไปครับไปครับ หยุด นี่นะคือเราก็ต้องช่วยกันนะครับนี่นะ เราช่วยเพื่อนได้ครับแบบนี้หยุด นี่เป็นไง ซัมเมอร์ใกล้ถึงแล้วซัมเมอร์วิ่งเร็วมาก
เย
ซัม้เมอร์ถึงแล้วอีกหกสิบวินาที ไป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 เร็วเร็วเร็วเฮ้ยหยุด ซัมเมอร์ระวังนะซัมเมอร์ อ๋อก็คือเรากลับไปช่วยเพื่อนอีกก็ได้ใช่ไหม
โอเค
โอเคถึงแล้ว เพื่อนถึงแล้วเพื่อนออกยังไงอ่ะ โอเค ซัมเมอร์กลับไปช่วยเพื่อนเหรอ ซัมเมอร์กลับไปช่วยเพื่อนครับทุกคนอีกสามสิบวิซัมเมอร์มา
อืม
สามสิบวิลูก
น้าชีวิต
เออเอ้าใครมาต่อยพ่อวะเนี่ย สามสิบวิสามสิบวิ ซัมเมอร์อยู่ไหนอะ มามาอีกสามสิบวิ อีกสิบวิอีกสิบวิเข้ามาเลยลูก สิบวิเข้ามา เออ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  เออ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  เฮ้ยยิงเรา
ถ้าหนูก็ตาย
ใช่
เพราะเมื่อกี้มันหมดเวลาก่อน
เออหมดเวลาก่อนโอ้อ๋อก็คือแบบนี้ก็คือช่วยกันได้นะครับทุกคน
อืมหนูชอบช่วยเพื่อนนะ
สุดยอดสุดยอดแบบนี้ช่วยกันได้ก็สนุกมาก ถ้าใครโดนยิงก็ช่วยกันได้โอ้สนุกสนุก แต่ไว้เจอกันแบบต่อไปเนาะ
อืม
โอเคไหมสำหรับแบบนี้พอแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ
โอเค อืม ก่อน
ฝากกดติดตามให้เราเลยนะจ๊ะ
ตามด้วยนะจ้าสวัสดีจ้า